สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมแพ็คศาลาพระเครื่องนะครับ วันนี้จะมาชี้ตำหนิเก๊แท้จุดตายจุดจ่ายตังของพระสมเด็จปรกโพธิ์ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สมเด็จปรกโพธิ์ปี หนึ่งแปด ปลุกเสกห้าไตรมาสนะครับ การจัดสร้างมีอยู่สองเนื้อคือเนื้อใบลานและเนื้อเกสรนะครับ ที่ถืออยู่นี้คือเนื้อเกสรนะครับจำนวนการจัดสร้างประมาณ สามหมื่นสามพัน องค์นะครับ ส่วนเนื้อใบลานจำนวนการจัดสร้างประมาณ สิบ องค์นะครับ เนื้อใบลานจะหาพบเจอได้ยากนะครับ อ่ะนี่คือเนื้อเกสรนะครับ มานะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ เรามาดูแม่พิมพ์พระครับ นี่ครับ แม่พิมพ์องค์พระนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แตกต่างจากนี้วางได้เลยนะครับ ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าและหลัง อ่า นี่นะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ หลักการดูพระเครื่องไม่ยากนะครับพี่ๆ ถ้าถูกพิมพ์ส่องต่อครับ ถ้าผิดพิมพ์วางครับ วางได้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใบหน้ากลมมนนะครับ ใบโพคมชัดครับ เส้นซุ้มต้องเป็นแบบนี้นะครับ ห้ามบวมเด็ดขาดนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลงกล้องด้วยกันครับ นี่ครับ ใบหน้ากลมมนนะครับ แบบนี้คือสวยเลยนะครับ ใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ นี่ครับ เม็ดใบโพคมชัดครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ เส้นซุ้มนะครับ ต้องห้ามเบลอนะครับ ห้ามเบลอ ห้ามบวมเด็ดขาดนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ ฐานองค์พระคมชัดนะครับ นี่ครับ นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ จุดที่สองนะครับ ที่เราจะดูนะครับ ตัวหนังสือ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ต้องเป็นประมาณนี้ จบ จดจำฟอนต์ตัวหนังสือให้แม่นนะครับ นี่ครับ ฟอนต์ตัวหนังสือจำให้แม่นเลยนะครับ ต้องเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นะครับ ส่วนจุดเก๊แท้อื่นๆ ผมไม่แนะนำให้ดูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ จุดเก๊แท้เนี่ยนะครับ จุดตายจุดจ่ายตังเนี่ย อยู่ที่เส้นตัวตัดและเนื้อหามวลสารครับ ส่วนตัวนะครับ บอก บอกได้เลยว่าของเก๊เนี่ยนะครับ มันที่ ที่มันยังทำไม่ได้คือมวลสารครับ มวลสารและเนื้อหานะครับ พี่ๆมาดูครับ นี่ครับ เห็นเม็ดขาวๆอย่างนี้ไหม นี่ครับ เม็ดประมาณนี้ เม็ดขาวๆอย่างนี้ เม็ดประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่คือเม็ดมวลสารของพระสมเด็จบางขุนพรหมและพระวัดพระพลาครับ นี่ครับ บางขุนพรหมองค์เป็นล้านครับ นี่ครับ มวลสารบางขุนพรหมครับ นี่นะครับ มวลสารอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเม็ดเหลืองๆขาวๆนะครับ ส่วนจุดใต้เรามาดูตรงนี้นะครับพลิกมาด้านนี้นะครับนี่ครับ จะมีเส้นตัวตัดเส้นนี้ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยแล้วด้านบนนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆปากกอไก่ครับนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ ในองค์ที่ยังสมบูรณ์นะครับประมาณนี้อ่ะมาดูกันนี่ครับเห็นไหมเส้นตัวตัดนี่ครับ จะเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านบนครับนี่ครับ แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นอ่าการตัดแบบยุ่ยๆนะครับ ถ้าอย่างนี้มาดูง่ายเลยนะครับดูง่ายเลยนะเห็นไหมครับ นี่ครับจะยุ่ยๆครับ จะไม่เรียบซะทีเดียวนะครับนี่ครับ ส่วนตัวตัดด้านข้างนะครับก็ดูประมาณนี้นะครับ จะเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆนะครับ แต่ของเก๊เส้นตัวตัดจุดตายมีนะครับมีนะ นี่ครับอ่าเส้นอื่นก็ดูครับประมาณนี้ นะครับ ด้านบนครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าถามผมว่าจุดตายจุดจ่ายตังอีกจุดหนึ่งคืออะไร นะครับสุดท้ายผมว่าเนื้อหามวลสารครับพระหลวงปู่โต๊ะนะครับสิ่งที่เก๊ยังทำไม่ได้ตอนนี้คือเนื้อหาและมวลสารครับ ถ้าใครดูเนื้อเป็นนะครับชนะเลยนะครับมาเรามาดูด้วยกันครับ นี่ครับ จดจำเนื้อให้แม่นนะครับ นี่ครับ อ่าด้านหลังนะครับจริงๆถ้าหลังปัดปาดแบบนี้นะครับ เป็นรอยปัดปาดอย่างเงี้ยนะครับดูง่ายเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายเลยนะครับเห็นไหม นี่ครับจำเนื้อหามวลสารให้แม่นครับสุดท้ายก็การดูเสร็จสิ้นครับประมาณนี้ ฝากติดตามทุกช่องทางนะครับไลฟ์สด Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC TikTok แพ็คสาระพระเครื่อง FC และ Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC สุดท้ายนี้นะครับใครมีแบบนี้ยินดีรับเช่านะครับหลักที่ สองหมื่น บวกลบเลยนะครับในสภาพที่สวยๆอย่างนี้นะนะครับต้องสวยๆอย่างนี้นะครับ รับเช่าที่ สองหมื่น บวกลบนะครับ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น มีครับแล้วแต่สภาพนะครับ นะครับสามารถส่งรูปมาทาง inbox เพจ Facebook แพ็คสาระพระเครื่อง FC หรือว่าจะโทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ได้เลยครับสุดท้ายวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ